สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเ a ดเคพนะครับวันนี้ก็จะมานําเสนอนะครับเป็น EP ีที่4สําหรับพบรบว่าด้วยการกระทําความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช2550นะครับและ2560นะครับพบรบตัวนี้ก็จะมีอยู่2ฉบับเท่านั้นนะครับในพีที่4นะครับก็จะมาต่อกันที่มาตราที่18นะครับ สำหรับมาตราที่18นะครับมาตราที่18จะอยู่ในหมวดที่2นะครับก็คือพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับสำหรับพวาวะตัวนี้นะครับก็ขออนุญาตเน้นย้ำอีกทีนะครับก็จะใช้เป็นเนื้อหานะครับในการเตรียมตัวสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งนักวิชาการพัสดุนะครับหรือ,อนักจัดการงานทั่วไปนะครับ จะมีตำแหน่งอื่นด้วยนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับมาตราที่18นะครับเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับก็เริ่มกันเลยนะครับได้กล่าวไว้ว่านะครับมาตราที่18ภายใต้บังคับมาตราที่19นะอันนี้เพิ่ง18นะครับยังไม่ถึง19นะครับเนี่ยนะครับพรบนะครับบางทีมันก็จะเขียน กลับไปกลับมานะครับสำหรับภายใต้บังคับมาตรที่19นะครับเพื่อประโยชน์ในการสืบสวนและสอบสวนในกรณีที่มีเหตุอันควรนะครับเชื่อได้ว่ามีการกระทำความผิดตามพรบนี้นะครับก็คือหลังจากการสืบสวนสอบสวนแล้วนะครับแล้วพบว่าน่าจะมีความผิดนะครับหรือในกรณีที่มีการร้องขอนะครับ ใหพนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจนะครับอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้นะครับก็คือจะมีอยู่แข้อนะครับจะเป็นอำนาจของพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับเฉพาะที่จำเป็นนะครับเพื่อประโยชน์ในการใช้เป็นหลักฐานนะครับเน้นย้ำนะครับใช้เป็นหลักฐานนะครับเกี่ยวกับการกระทำความผิดและหาตัวผู้กระทำความผิดนะครับจะเห็นได้ว่านะครับ อำนาจหน้าที่นะครับของพนักง,งานเจ้าที่นะครับพอเราอ่านปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องโฟกัสก็คือใช้เพื่ออะไรนะครับอำนาจหน้าที่ของอของอพนักง,งานเจ้าที่เนี่ยเพื่ออะไรนะครับก็คือเพื่อประโยชน์นะครับในการใช้เป็นหลักฐานนะครับแล้วก็หานะครับในการหาตัวผู้กระทําความผิดนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับอำนาจหน้าที่จะมีอยู่ 8ข้อนะครับข้อที่1นะครับมีหนังสือสอบถามนะครับหรือเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับกับการกระทําความผิดนะก็จะเห็นได้ว่าครับจะต้องมีหนังสือนะครับแล้วก็เพื่ออะไรครับเพื่อเรียกตัวบุคคลนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อมาให้ถ้อยคำนะครับหรือว่าคำชี้แจงแล้วก็สั่งคำชี้แจงเป็นหนังสือนะครับ หรือว่าส่งเอกสารข้อมูลนะครับหรือหลักฐานอื่นใดนะครับที่อยู่ในรูปแบบที่สามารถเข้าใจได้ก็คือเรียกนะครับทำหนังสือเรียกไปก่อนนะครับหนังสือสอบถามว่าจะต้องมานะครับชี้แจงนะครับจากนั้นนะครับบุคคลเหล่านั้นอาจจะอาจจะต้องมีเอกสารนะครับหรือว่าอาจจะมีข้อมูลในรูปแบบต่างๆที่สามารถเข้าใจได้นั่นเองนะครับอันนี้คืออำนาจหน้าที่นะครับในข้อที่1 ต่อมาในข้อที่2นะครับก็คือเรียกข้อมูลนะครับจาราจรทางาานะคอมพิวเตอร์จากผู้ให้บริการนะครับจากผู้ให้บริการเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารนะครับผ่านระบบคอมพิวเตอร์หรือจากบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องนะข้อที่2นะครับก็จะเน้นไปที่ผู้ให้บริการนะครับคราวนี้ข้อที่3มนะครับสั่งให้นะครับ ผู้ให้บริการส่งมอบข้อมูลเกี่ยวกับผู้ให้บริการหารผู้ใช้บริการนะครับที่ต้องเก็บตามตามตาตรา26นะครับหรือที่อยู่ในความครอบครองนะครับหรือควบคุมของผู้ให้บริการนะครับหรือให้เก็บข้อมูลดังกล่าวไว้ก่อนนะครับข้อที่3นะครับก็คือจะยังเน้นไปที่ผู้ให้บริการก่อนนะครับ ตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ประมาณนี้นะครับสมมุติเฉยๆนะครับนะก็จะต้องอมีการอาจจะต้องเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะครับเพื่อเอาเพื่อเอามาพิจารณาคดีภายหลังนะครับคราวนี้ข้อที่4นะครับก็เป็นการทําสําเนาข้อมูลนะครับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ข้อมูลจราจรนะครับทางคอมพิวเตอร์จากระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ที่มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่ามีการกระทําความผิดนะครับแล้วก็ในกรณีที่นะครับคอมพิวเตอร์นั้นนะครับยังมีได้อยู่ในความครอบครองของพนักง,งานเจ้าหน้าที่นะก็คือจะต้องทําสําเนาขึ้นมานะครับจะกี่ชุดก็แล้วแต่นะครับทำสำเนาขึ้นมาก่อนก็กันไว้นะครับเผื่อ,อเจอแบบคนเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมเยอะก็อาจจะลบไปก่อนประมาณนี้นะครับ เมื่อตรวจเมื่อเราตรวจพบแล้วก็ต้องทำการสำเนาไว้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่นะครับมาต่อกันในที่ข้อที่5นะครับก็จะต้องสั่งให้บุคคลนะครับซึ่งครอบครองหรือควบคุมข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับหรืออุปกรณ์ที่ใช้เก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์ส่งมอบนะครับส่งมอบข้อมูลหรืออุปกรณ์ดังกล่าวนะครับให้แก่พนักง,งานเจ้าที่ ก็ในข้อที่5ก็คือต้องสั่งเลยนะครับสั่งสั่งเพื่อส่งข้อมูลมาเลยนะครับสั่งไปที่ใครนะครับข้อที่5ก็จะเน้นไปที่ตัวบุคคลนะครับที่เราเชื่อได้ว่าในคนนี้ต้องมีการกระทำความผิดแน่นอนนะครับนะข้อที่5ก็คือสั่งไปที่ตัวบุคคลนะครับในข้อที่6นะครับก็มีการจะต้องตรวจสอบนะครับหรือเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์เข้าถึง ข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์นะครับหรืออุปกรณ์ที่ใช้เก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับอันเป็นหลักฐานนะหรืออาจใช้นะครับเป็นหลักฐานนะครับหรือเพื่อสืบสวนนะครับหาตัวผู้กระทำความผิดและสั่งให้บุคคลนั้นส่งข้อมูลมานะประมาณนี้นะครับส่งข้อมูลนะครับส่งข้อมูลจราจรนะที่เกี่ยวข้องนะครับเท่าที่จําเป็นนะครับ ข้อที่6นี้อาจจะคล้ายๆกับ1-4นะครับเหมือนพูดรวมๆกันนะครับแต่จะเน้นไปที่ว่าเพื่อนะครับเพื่อสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดนะหรือว่าจะเป็นการสั่งเข้าตรวจสอบอุปกรณ์นะครับข้อที่6นี้จะมีเน้นย้ำพวกนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับในข้อที่7นะครับโอ้จะต้องถอดรหัสนะครับถอดรหัสลับของข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับ ของบุคคลใดนะครับหรือสั่งให้บุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับกับการเข้ารหัสลับนะครับทําการถอดรหัสนะและหรือนะครับหรือให้ความร่วมมือนะครับก็กรณีที่คอมพิวเตอร์เนี่ยมีการล็อกอยู่หลายชั้นนะครับมีการล็อกอยู่หลายชั้นก็เราก็ต้องไปสั่งนะครับให้บุคคลที่เข้ารู้รหัสมาถอดรหัสนะครับให้เราประมาณนี้นะครับข้อที่8นะครับก็ ยึดเลยนะครับยึดหรืออายัดระบบคอมพิวเตอร์เท่าที่จําเป็นนะครับเพื่อประโยชน์นะครับในการทราบรายละเอียดแห่งความผิดและผู้กระทําความผิดนะครับข้อที่8เนี่ยกกรณีที่ทางพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับมีผู้เชี่ยวชาญนะครับก็สามารถยึดหรืออายัดมาได้เลยนะครับที่เป็นระบบคอมพิวเตอร์นะเนี่ยเราก็อาจจะจินตนาการนะครับนึกความเชื่อมโยงให้มันจำง่ายก็อาจจะนึกถึง DSI นะประมาณนี้นะครับที่เขามีผู้เชี่ยวชาญหลายด้านนะครับก็ต้องยึดมาก่อนนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่นะครับของพนักงานเจ้าที่ทั้ง8ข้อนะครับเพื่อประโยชน์นะครับเพื่อประโยชน์อะไรนะครับในยาม,มีดีเพื่อประโยชน์ในการใช้เป็นหลักฐานนะครับแล้วก็หาตัวผู้กระทำความผิดนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับพอจบ8ข้อนี้นะครับก็จะมีเขียนอธิบายเพิ่มเติมนะครับก็คือเพื่อประโยชน์นะครับในการสืบสวนนะครับและสอบสวนของพนักงานสอบสวนนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับในบรรดาความผิดอาญานะครับต่อกฎหมายอื่นนะครับซึ่งได้ใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์นะครับ ที่ใช้เก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์เป็นองค์ประกอบนะครับหรือเป็นส่วนหนึ่งในการกระทําความผิดนะหรือมีข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับที่เกี่ยวข้องกับการกระทําความผิดอาญาตามกฎหมายอื่นนะครับอันนี้เขาก็จะเน้นย้ําว่าถ้ามันไปตรงกับกฎหมายอื่นพนักง,งานต้องทําอย่างไรนะพนักง,งานสอบสวนนะครับอาจร้องขอนะครับให้พนักง,งานเจ้าที่ตามวักหนึ่ง ดำเนินการตามวรกหนึ่งก็ได้นะครับหรือหากปรากฏข้อเท็จจริงดังกล่าวนะครับต่อพนักง,งานเจ้าหน้าที่นะครับเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ตามพรบนี้ก็ให้พนักง,งานเจ้าหน้าที่นะครับรีบรวบรวมข้อเท็จจริงนะครับและหลักฐานแล้วแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อดําเนินการต่อไปนะอันนี้ก็เขียนมาเพื่อให้อ่าเข้าใจการทํางานมากขึ้นนะครับก็กรณีที่มันมีกฎหมายหลายตัวนะครับและ บุคคลนั้นเขาผิดผิดหลายกฎหมายเหลือเกินนะครับแล้วปรากฏว่านะครับมันตรงกับพรบนี้นะครับคือเจ้าที่สําหรับพรบนี้นะครับเจ้าที่ก็ต้องรวบรวมข้อมูลนะครับข้อท็จจริงต่างๆแล้วก็ส่งไปยังเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับก็อาจจะส่งไปที่ตํารวจส่งไปที่เนี่ยประมาณนี้นะครับต่อมานะครับเขียนอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ให้ผู้ที่ได้รับนะครับการร้องขอจากพนักงานเจ้าหนี่นะครับตามวรรคหนึ่งนะครับข้อหนึ่งข้อ2ข้อสามนะครับดำเนินการนะครับตามคำร้องขอโดยไม่ชักช้าอันนี้อันนี้ก็เน้นไปที่ไม่ชักช้าก่อนนะครับก็คือต้องรวดเร็วนะครับแต่ในพรบเนี่ยจะเขียนว่าโดยไม่ชักช้านะครับแต่ต้องไม่เกิน7วันนะจะเห็นว่าเริ่มมีตัวเลขขึ้นมาเกี่ยวข้องนะครับก็คือ one weeks นะครับไม่เกินนี้นะครับ นับแต่วันที่ได้รับคําร้องขอนะครับหรือภายในระยะเวลานะครับที่พนักง,งานเจ้าที่กําหนดซึ่งนะครับซึ่งจะต้องไม่น้อยกว่า7วันนะเอาใหม่นะครับตอนแรกนะครับตอนแรกเพื่อนเพื่อนงงนะครับคือให้ผู้ที่นะครับผู้ได้รับการร้องขอจากเจ้าหน้าที่นะครับดําเนินการนะครับตามคําร้องขอโดยไม่ชักช้า ผู้ที่ได้รับการร้องขอคือใครก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการนะครับบุคคลที่คาดว่าจะกระทาความผิดพวกนั้นนะครับจะต้องส่งเอกสารโดยไม่ชักช้านะครับแต่ต้องไม่เกิน7วันนะครับต้องไม่เกิน7วันนะครับนับแต่วันที่ได้รับคําร้องขอนะครับก็คือมีหนังสือมาละก็นับไปอีก7วันนะครับหรือนะครับภายในระยะเวลาที่กําหนดนะอาจจะกําหนด ภายในวันพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งต้องไม่น้อยกว่า7วันและไม่เกิน15วันอันนี้จะเป็นระยะเวลาที่กําหนดนะครับจะเห็นได้ว่าไม่น้อยกว่า7วันแล้วก็ไม่เกิน15วันก็คือให้เวลาประมาณ2สัปดาห์นะครับเว้นแต่นะครับในกรณีที่มีเหตุสมควรนะครับต้องได้รับอนุญาตจากพนักง,งานเจ้าที่นะครับทั้งนี้นะครับ รัฐมนตรีอาจประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับกำหนดระยะเวลาที่ต้องดาเนินการที่เหมาะสมกับประเภทของผู้ให้บริการก็ได้นะครับก็เอาง่ายๆนะครับก็เอาคำสั่งสูงสุดมาเลยนะครับก็คือจากรัฐมนตรีนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็เป็นการเขียนเพื่อบังคับวันเวลานะครับให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าในข้อที่ ใน8ข้อที่พูดมานะครับเป็นหน้าที่นะครับแต่ยังไม่ได้ระบุวันที่ชัดเจนนะครับในการสร่งเอกสารต่างๆนะครับในวักนี้ก็เขียนเพิ่มเติมขึ้นม,มานะครับก็จะเห็นว่ามีเลข77 7, แล้วก็15นะครับถ้าโดยไม่ชักช้าก็ต้องไม่เกิน7วันนะครับแต่ถ้านะครับเป็นการกำหนดระยะเวลานะคีย์เวิร์ดนะครับภาษาไทยเขาจะใช้คำว่าต้องไม่น้อยกว่า 7วันและไม่เกิน15วันนะครับโอเคตรงนี้นี่ใช้ได้เลยนะครับข้อสอบถ้ามีตัวเลขเนี่ยใช้ได้เลยนะครับต่อมานะครับมาตราที่19นะครับการใช้อำนาจนะครับของพนักงานเจ้าที่นะครับตามมาตรา18นะครับเมื่อกี้นะครับตั้งแต่วงเล็บ4ถึงวงเล็บ8นะครับก็ให้พนักงานเจ้าที่ยื่น คำร้องต่อสารนะครับที่มีเขตอํานาจนะเพื่อนะครับเพื่ออะไรเพื่อมีคําสั่งอนุญาตนะครับให้พนักงานเจ้าหน้าที่ดําเนินการตามคําร้องนะครับทางนี้นะครับคําร้องต้องระบุเหตุอันควรเชื่อได้ว่าบุคคลใดกระทํานะครับหรือกําลังจะกระทําอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับอันเป็นความผิดเหตุที่ต้องใช้อํานาจนะครับแล้วก็ ลักษณะของการกระทําความผิดและก็รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทําความผิดและผู้กระทําความผิดนะครับเท่าที่สามารถจะระบุได้นะก็จะเห็นได้ว่านะครับเจ้าหน้าที่นะครับถ้าตามวงเล็บ4ี่ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวเราค่อยกลับไปดูครับ4ี่ห้าหกเจ็ดแเนี่ยจะจะยังไม่สามารถไปดำเนินการได้นะครับจะต้องมา เสียเวลาที่ศาลก่อนนะครับมันต้องเป็นสเต็ปนะครับเพื่อให้มีหลักฐานแต่เราจําจําเพื่อให้มันให้เราจําได้ง่ายนะครับเราอาจจะต้องไปเสียเวลาที่ศาลก่อนอะไรประมาณนี้นะครับจําให้มันง่ายกับเรานะครับก็คือจะต้องไปยื่นคําร้องต่อศาลก่อนนะสมมติอยู่ในเขตไหนเขตจังหวัดไหนนะครับเขตพื้นที่ใดนะครับก็ต้องไปที่ศาลนั้นนะครับแล้วต้องรอคําสั่งจากศาลอีกนะครับพอศาลอนุมัติเนี่ยถึงจะ จะลุยได้นะครับคือในการพิจารณาคำร้องนะครับก็ให้ศาลพิจารณาคำร้องโดยเร็วนะครับก็ไม่รู้ว่าเร็วนี่คือเท่าไหร่นะครับนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวงเล็บที่4ี่ห้าหนะครับที่จะต้องรอศาลคอนเฟิร์มเนี่ยนะครับนะมันคืออะไรบ้างนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ45678 4ก็ก็จะเป็นเรื่องการทำสำเนานะครับมา สเรื่องการทำสำเนานะครับ5นะครับเป็นการสั่งที่ตัวบุคคลนะครับ6นะครับจะเป็นการเข้าตรวจสอบเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็เเป็นถอนรหัสนะครับแล้วก็8ยึดหรืออายัดแปดนี้จำง่ายนะเพราะว่าเราดูข่าวบ่อยๆนะครับก็ต้องรอรอการนุมาจากสารก่อนนะครับ ก็มีแถวรหัสนะครับยึดหรืออายัดนะครับสั่งที่ตัวบุคคลแล้วก็มีการตรวจสอบอุปกรณ์นะครับแล้วก็ข้อที่สก็จะเป็นทำสำเนานะครับอันนี้ก็คือจะต้องนะครับรอศาลก่อนนะอย่าเพิ่งลุยนะครับอย่าเพิ่งลุยเดียวนะครับรอศาลก่อนนะครับซึ่งนะครับเขาเขียนในิบเพิ่มเติมนะครับคําร้องเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ต้องแจ้งให้ศาลมีอะไรบ้างนะมันก็จะเป็นเหตุ ต่างๆก็คือเป็นหลักฐานต่างๆที่เจ้าที่ต้องรวบรวมนะครับโอเคต่อมานะครับในวัคที่2นะครับเมื่อศาลนะครับมีคําสั่งอนุญาตแล้วนะครับก่อนดาเนินการตามคําสั่งของศาลก็ให้พนักงานเจ้าที่นะครับส่งสําเนานะครับบันทึกเหตุอันควรนะครับอันนี้ส่งสําเนานะครับอันควรที่เชื่ออันควรเชื่อนะครับ ที่ทําให้ต้องใช้อํานาจนะครับตามมาตราสิบแปดนะครับมอบให้เจ้าของก็คือเจ้าที่เนี่ยต้องถือสําเนาไปนะครับแล้วมอบเอาให้นะครับเอาไปให้เจ้าของนะครับหรือผู้ครอบครองระบบคอมพิวเตอร์นั้นนะครับเพื่อเป็นหลักฐานนะครับแต่ถ้าไม่มีเจ้าของหรือผู้ครอบครองนะครับอยู่ณที่นั้นนะให้พนักงานเจ้าที่นะครับส่งมอบสำเนาบันทึกนั้นให้แก่เจ้าของหรือผู้ครอบครองดังกล่าว นะครับในทันทีที่กระทาได้ก็คือเมื่อไปหายังไม่เจอนะครับแต่ปรากฏว่าเอ๊ะขากลับอ้าวเจอเราก็เอาให้ได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับต้องมีสําเนานะครับที่เป็นคําสั่งอนุญาตจากศาลนะครับเพื่อที่จะตะลุยเข้าไปนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับให้พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับผู้เป็นหัวหน้านะครับในการดําเนินการนะครับตามมาตรา18 ส่งสำเนาบันทึกรายละเอียดนะครับการดําเนินการและเหตุผลนะครับแห่งการดําเนินการนะถ้าเป็นหัวหน้าเนี่ยก็ต้องทําการเ,าเหมือนสรุปนะครับประมาณนี้นะครับบันทึกเหตุผลต่างๆนะครับแล้วส่งไปให้ศาลนะครับที่มีเขตอํานาจภายใน48ชั่วโมงนะครับก็ประมาณ2วันนะครับนับแต่เวลาลงมือนะจะเห็นได้ว่าเขาใช้คําว่าลงมือนะครับ นับแต่เวลาลงมือดำเนินการเพื่อเป็นหลักฐานนะครับในวัคต่อมานะครับการทำสำเนาข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับมาตา18วงเล็บ4นะครับให้กระทำได้นะครับเฉพาะเมื่อมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่านะครับมีการกระทำความผิดและต้องไม่เป็นอุปสรรคน,นี่มีคีย์เวิร์ดขึ้นมานะครับการทำสำเนาเนี่ยจะต้องไม่เป็นอุปสรรคนะครับ ในการดำเนินกิจการของเจ้าของนะครับหรือผู้ครอบครองเกินความจำเป็นนะครับอันนี้ก็คือเขียนเพื่อประโยชน์นะครับของผู้ที่ถูกตรวจสอบนะครับคือมันจะต้องเราจะต้องไม่ทำให้เขาเนี่ยเสียหายนะครับประมาณนี้นะครับในวรรคต่อมานะครับในวรรคต่อมาการยึดหรืออายัดนะครับตามมาตรา18หวงเล็บ8 น,นอกจากจะต้องส่งมอบนะครับสำเนาหนังสือแสดงการยึดหรืออายัดนะครับมอบให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองระบบคอมพิวเตอร์นะครับพนักงานเจ้าที่นะครับจะสั่งยึดหรืออายัดไว้เกิน30วันมีได้นะก็จะเห็นว่าอันนี้ถ้ากรณีปกตินะครับถ้าปกติเนี่ยจะต้องไม่เกิน30วันนะครับก็คือภายใน หเดือนนะครับในกรณีจําเป็นนะครับที่ต้องยึดหรืออายัดไว้นานกว่าน,นั้นอันนี้กรณีพิเศษนะครับก็ให้ยื่นคําร้องต่อศาลนะครับที่มีเขตอํานาจเพื่อขอขยายนะครับเวลานั่นเองนะครับแต่ศาลเนี่ยจะอนุญาตให้ขยายเวลาแค่ครั้งเดียวนะครับหรือหลายครั้งแต่จะต้องไม่เกิน60วันนะคือรวมกันไม่เกิน60วันนะครับ จะครั้งเดียวหรือหลายครั้งนะครับไม่เกิน60วันนะครับเมื่อนะครับเมื่อหมดความจําเป็นที่จะยึดนะครับหรืออายัดหรือครบกําหนดนะครับพนักง,งานเจ้าที่นะครับต้องส่งคืนนะต้องส่งคืนระบบคอมพิวเตอร์ที่ยึดหรือถอนการอายัดโดยพันนะครับพวกกรณีผู้พวกหลักฐานต่างๆนะครับเจ้าที่ก็ต้องเร่งทํางานให้มันเร็วนะครับเพื่อที่จะได้คืนอุปกรณ์ต่างๆส่ง ไปให้นะครับผลที่เราขอมาตรวจสอบนั่นเองนะครับสรุปนะครับมันก็คือจะต้องนะถ้ากรณีปกติเนี่ยที่ยืดหรืออายัดเนี่ยต้องไม่เกิน30วันนะครับแต่สามารถขอขยายต่อสารได้นะครับขยายต่อสารครั้งเดียวหรือหลายครั้งก็ได้แต่รวมกันนะครับต้องไม่เกิน60วันนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับ หนังสือนะที่จะต้องแสดงการยึดหรืออายัดนะครับตามวรรคห้านะรูปแบบหนังสือนะครับก็จะต้องเป็นไปนตามกฎกระทรวงนะครับโอเคสำหรับ ep นี้นะครับได้แค่2มาตราเท่านั้นนะครับก็คือมาตราที่18กับ19นะครับเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับมาตรา20เนี่ยเนื้อหาก็เยอะเช่นกันนะครับก็จะขออนุญาตนะครับ จบ EP4 นะครับที่มาตา19ครับเสียงก็เริ่มเริ่มจะหมดแล้วครับสำหรับมาตาที่18กับ19นะครับก็จะเป็นอำนาจหน้าที่นะครับของพนักง,งานเจ้าที่นะครับซึ่งมีอยู่8ข้อนะครับมีอยู่8ข้อนะครับซึ่งตั้งแต่ข้อ4ถึงข้อ8นะครับ ข้อที่4ถึงข้อที่8เนี่ยจะต้องขออำนาจศาลนะครับเพื่อให้อนุญาตให้เจ้าที่เนี่ยสมมุติเราเรียกว่าเราเป็นเจ้าที่นะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะลุยนะครับลุยงานเข้าไปได้อ่าประมาณนี้นะครับเพื่ออะไรก็เพื่อใช้นะครับเป็นหลักฐานนั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อหาตัวผู้กระทําความผิดนะครับสําหรับอีพีที่สี่นี่นะครับก็ขออนุญาตนะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับฟังช่องเลสเพนะครับอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับไม่รู้ว่าจุดไหนเจอข้อสอบบ้างครับแต่จุดที่เป็นหน้าที่นะครับหน้าที่ของพนักงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะออกนะครับเพราะว่าการสอบนะครับเราจะต้องรู้เนื้อหาของพรบต่างๆเนี่ยครับและอันแรกก็คือนิยามถูกไหมครับนิยามแล้วก็ มาส่วนนี้ครับที่เป็นอำนาจเจ้าที่นะครับโอเคนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ